ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ที่ได้เกม Genshin Impact ก็วันนี้จะมาเล่นกิจกรรมนี้ไอ้อะไรนะ ไอ้จุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับผมเป็นกิจกรรม คล้ายกับตีมอนน่าจะประมาณตีมอนแหละผมว่าจะประมาณตีมอนชิวๆเลย กิจกรรมมาก็อัดตอนเช้าอาจจะมีเสียงรบกวนนะผมสำหรับผมบ้านผมมันไม่ติดไอ้พวกไอ้กันเสียงไงค่อนข้างจนเลยอ่ะ จริงไม่ต้องติดก็ได้ทุกคนมันผมชอบอัดตอนคือเมื่อก่อนมันดูดีกว่าเนาะแต่ตอนเช้าก็ช่างมันอาจจะมีเสียงรบกวน อันนี้ตัวจริงอันนี้น่าจะเป็น ให้กับหูเต่าจริงด้วย วันละมีมนต์ไฟ อ๋อคือมันจะ โอ้ เพิ่มเกินเท่าไหร่อ่ะโหลดเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ นี่อะไรสิ บัฟต้องโหลดครบไหม แบบหูเต่าใช่ไหมหุยแต่ฉันจะต่อเลยเหรอกี้ก็โกงดิทั้งนั้นอ่ะ ก็ชิงชิวใส่ไปเลย อ๋อถ้าเกิดใส่ซ้ำมันจะขึ้นอันนี้เหรอ ขึ้นตัวนี้เคยทุกคนผมอ่านมึงนะโหลดคืออะไร เขาจะ ไม่ใช่ตัวละครที่เราใช้ มันสามารถซ้ำได้อ๋อ โอเคโอเคเก็บอะไรกันละ นี่เป็นทีมอันนี้ล้วน ทีมอ่าฟูลบัฟ ทีมสองอะไร แข็งอะไรอ่ะอันนี้กับอันนี้ไปเพิ่มอัตราคีให้คุณเต๋าด้วยแล้วก็ทีมสาม อะไรดีนะทีมสาม มีฮูเต๋าแล้วชิปชับ เบนเน็ตแล้วกันนำมาบัฟแล้วก็ โมนา อ๋อสามารถอ๋อจ่ายนี้ไปอ๋อ โอเคโอเคโอเค บัฟไฟใช้อะไรกันบัฟไฟอ่ะเพราะว่าเราใช้ทุกตัวแล้วก็ เอาวิวสองด้วยเหรอใช้อันหนึ่งก็พอละแล้วก็ อันนี้เอาใช้นี้ไปแล้วกันชึบ ชึบ ชึบไหนว่าเหลืออีกเก้าสิบโอเค แค่นี้พอทุกคนจริงทุกคนเรียงได้ดีกว่านี้นะถ้าเกิดเอาตัวแบบไม่ซ้ำกันเลยไม่ได้แบบโมดูลเยอะมากอะแต่ผมใช้แค่นี้พอละ เพราะกิจกรรมไม่ได้ยากเลยเอาจริงๆถ้าเกิดไม่มีตัวให้ยืมฟรีทุกคนเออ ก็จะแสดงว่าจะพิเศษนะ นี่นะ มูเต่าซีอะไรกลุ่มดาว ซีหนึ่งวะ ซีศูนย์โอ้แย่ละ อัตราคีของไนคีห้าสิบเจ็ดโอ้โห คอมเบน ผมว่าอันนั้นยากนะอัตราคีต่ำมากเลยเอาทีมสองนี้มาถูกละเอานี้ถูกละทีมสองอะ เพราะทีมสองเอาอันนี้มาถูกละ โอ้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย โอ้พลังแฝงไงน้อง ระบม เอาละเดี๋ยวครูตามไม่ทัน โอ้ยเสียงเมาส์ที่ก็รัวอะไรเงี้ย คือเมาส์ผมเมาส์ผมมันมันกดไม่ค่อยติดเว้ย นี่ก็รวบมาก่อนรวบไปนี่แล้วก็กดตัว ที space bar ตุ่ม ตุ่ม ตุ่มตายแล้วน่าหายหมดเลยผมว่าปับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นอันนั้นเป็น C คิดว่า R ตัว อะไรนะเยี่ยหลานเป็น C เป็น C นะผมเป็นเป็น เป็น C อะไรนะ C C หนึ่ง C สองนะที่มันจะแบบจะได้บัฟอันนั้นนะผมไม่แน่ใจแต่คือผมคิดว่าเป็น C ที่แบบใช้ E ได้สองรอบเว้ยผมก็ตกใจจริงๆเป็นโมดูลเว้ยโคตรเจ๋งเลย เอาเอา นี่เหรอ ทีแล้วกันฮะจะเก็บทีเดียวเลยจริงผมเอาคาสหรวบก่อนช่างมันแล้วกัน ระเบิดตายหมดน่าหายหมดเลย ปุ่มโอเคหมดหมดแมป หมดแมปเลยนี่ก็ที่เสียงไก่ร้องนะรู้แต่ง ข้างๆมีไก่บ้านเลี้ยงไก่เลยแต่ไม่ใช่บ้านผมนะข้างบ้านน่าจะไปหาผมจะไม่ชอบอัดตอนเช้าว่ามันจะทำให้ อัดคลิปมันไม่สนุกมีเสียงแทรก งูเต่าแดงไม่เข้าเลยอะ เพราะใช้ของผมดีกว่างูเต่ามันน่าไม่ไม่น่ายืมเลยทุกคน กดนี้ก็อันนี้ต่อ space space แต่ผมสแต็กดีกว่าตัวยืมเยอะแต่เล่นได้เล่นได้ เคาะหน่อยเคาะหน่อย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวน่าจะใช้ของผมดีกว่า <laughs> ได้นะแล้วที่หลานล่ะฟาโรเนสปะเฮ้ยสกิปเชียลเหรอ ไม่ค่อยดีอะ แต่ใช้ได้นะ โอ้โหผมลืมดูมอนไปแล้วมอนแต่ละด่านเจออะไรบ้างโอ้เสียดาย ช่วงห้าสองร้อยโอเค อัตราคิดมันต่ำเกินไปทุกคน ตัวนี้อัตราคิดต่ำเกินไป พวกเหล่านี้อัตราคิดต่ำเกินไปทุกคนมันเลยแบบ เล่นยากอะ ตัวยืมว่าอะไรไม่ได้ทุกคนเนาะตัวยืมว่าอะไรไม่ได้เหมือนมาป้ายยาฮูเต๋าแบบสำหรับคนที่พลาดแบบพลาดของอาฮูเต๋ารอบก่อนใช้ตู้ฮูเต๋ามากับอานิวนี่ แบบ ย้ำคนใช่ปะฮูเต๋ากับนิวใช่ปะใช่ใช่เหมือนมันย้ำคนแบบพลาดแบบไม่ยอมเปิดอะ <laughs> เป็นไงล่ะ <coughs> โคตรมันทุกคนกดสแปมมาตัวเนี่ยโคตรสนุก จะควรจะหมดเบิร์ดก่อนได้ไหมฟาดเลยโอ้แรงกว่านะแรงกว่านะเก้าแสนอ่ะมันเก้าแสนนะเก้าหมื่นเก้าแสนในโคตรเวอร์อะจริงสเตทอะ โอ้ยอ่ะ โอ้ยโอ้ยอ่ะ ตัวทีแล้วกันระเบิด วันนี้แบบมีตัวรวบไว้ทุกคนจะมันมากเอาจริง ระเบิดตายไปโอเค ขึ้นมาตาคีมา โหแทงจิ้มไม่เข้าเลย อีตาลาชายกดดีก่อน ตุ่มเลเวลสองตายอยู่ดี จริงหกวีหน้าปล่อยผมปล่อยนะเอาจริง ไม่ทันละ เรียบร้อย อันแรกเล่นพอเล่นได้แต่อันหลังๆเล่นยังค่อนยากอยู่เพราะเจอมอนที่แบบแปลกๆเลยแหละ ทีนี้ทีมอะไรเนี่ยเบิร์ดเนี่ย เออมูนาผมไม่ได้เปลี่ยนสมุดมาไม่แย่ละ ผมใส่เป็นสมุดนั้นไอ้ฟอร์มูเนียส ผมเล่นกับพี่นิวไงมูนา แล้วผมทำถูกนะเพราะว่าเอานี่มาผมทำถูกนะ จะได้แบบว่าอะไรอ่ะ เป็น buff อ่าทั้งไฟด้วย attack ทั้ง attack ทั้ง heal อ่ะทั้ง heal แล้วก็ทั้งเลือดอ่ะครบเลยอ่ะ buff อันเนี้ย อืม stamina ก็หมดเคาะเลย เคาะมันไม่รู้จริงๆไม่ควรเคาะ ulti เบเน็ตนะเบนนี่อ่ะ ระเบิดไป โอเค เฮ้ย หลบหลีกซิกแซก ผมผมใช้ skill คูต่อไม่ค่อยคุ้มเลยอะเอาจริง พุ่งเสียบอะ จริงควรจะกดเยหลานอ่าก่อนไม่หลังหลังเนี่ยเบิร์ดจะดีที่สุดแต่ช่างมันแล้วกัน สี่แสนสี่โอเคตีที่แสนสี่ ดีนะ ทำ stat มาไม่น่าเล่นเลยอะ ห้าสิบร้อยยี่สิบค่อนข้างแย่อยู่นะ แต่เป็นของฟรีไง ว่าไม่ได้ทุกคนเป็นของฟรี ชึบ ควรจะเป็นเบนนี่เบิร์ดก่อนอะผมเล่นผิดอีกแล้ว ไม่ตายด้วย ตัวหนึ่งก่อนตายโอเค แต่ถือว่าดีนะเพราะว่ามอนขนาดเล่นยากสูงสุดอะยังยังตบได้ชิวอะ ผมว่าผมว่าไม่แย่นะเว้ย โหลด โหลด เราต่อไป ต้องรับรางวัล ฮะ โอ้โห ถึงสองหมื่นคะแนน นิดเดียวค่ะที่สองพันไม่สองพันเจ็ดพันเลยแหละ ต้องเอาตัวดีมาเล่นด้วย แต่แปดสิบ สี่ร้อยเพชร ถือเยอะนะเยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็รับประจำวัน ครบแล้วปะ น่าไม่ครบ เออ น่า บร ครับ <coughs> ทุกคนก็สำหรับนี้จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ไม่ได้ให้ดูสั้นนี้แหละ ทุกวันก็ เปลี่ยนตัวไปอะไรเงี้ย ก็เล่นแค่นี้พอละ ไปครับทุกคน บ๊ายบายครับผม